อาหารที่เรากินในแต่ละวันมีสารอาหารเพียงพอต่อสุขภาพหรือไม่ และต้องการอาหารเสริมมากน้อยเพียงใด มีคำตอบที่นี่มีเหตุผล 5 ประการที่เราต้องการอาหารเสริมหรือวิตามิน 1. เราอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยอาหารที่อร่อยแต่ไม่ดีต่อสุขภาพหลายคนเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์และอาหารแปรรูปที่แทบไม่มีคุณค่าทางอาหารทำให้ขาดสารอาหารสำคัญที่ร่างกายต้องการจริงๆ 2. การรับประทานอาหารเสริมช่วยชดเชยสารอาหารที่ร่างกายขาดไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเช่นควรรับประทานวิตามินซีหากรับประทานผักและผลไม้น้อยหรือรับประทานวิตามินเอหากเป็นคนที่ใช้สายตาหนัก เป็นต้น 3. อาหารเสริมเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่การรักษาโรคแต่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อาหารเสริมแต่ละชนิดให้ประโยชน์ต่างกันเช่นสังกะสีช่วยบำรุงระบบเอนไซม์และเซลล์ต่างๆแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูก จึงเป็นเหตุผลที่เราควรรับประทานอาหารเสริม ค่ะ